8 เทคนิคลดน้ำหนักเร่งด่วนใน 2 อาทิตย์แบบธรรมชาติ สวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนครับ ผมนายโจครับวันนี้ครับก็มาแบ่งปันความรู้ครับสาระดีๆกับเพื่อนๆอีกแล้วครับผม การเร่งลดน้ำหนักใครว่าลดไม่ได้แต่จริงๆครับสามารถลดน้ำหนักแบบเร่งด่วนได้ครับ แต่เราต้อง รู้หลักวิธีการลดน้ำหนักครับผม ถ้าเกิดเราไม่รู้วิธีการลดน้ำหนักครับ ก็จะส่งผลให้เกิดโยโย่และเสียสุขภาพร่างกายของเราอีกด้วยครับ วันนี้ครับก็เลยมาบอกวิธีการลดน้ำหนักแบบเร่งด่วนภายใน2อาทิตย์แบบธรรมชาติครับ ก็ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายของเราและก็ดีต่อสุขภาพของเรากันด้วยครับ 1ครับ เปลี่ยนพฤติกรรมทานอาหารเช้าครับ อาหารเช้าครับเป็นสิ่งที่สำคัญจริงครับที่เรา ห้ามควรละเลยกันเลย อาหารเช้าครับ สำคัญมากๆครับ แต่ถ้าอยากลดน้ำหนักครับ ใช่ว่าจะกินอะไร ไม่ได้เลย แต่จริงๆครับสามารถทานได้ครับ แนะนำให้นะครับ ปั่นน้ำผักผลไม้ ผสมกับธัญพืชครับ หรือว่ากินคู่กับไข่ต้ม หรือว่าจะเป็นโยเกิร์ต แล้วก็ทานคู่กับผลไม้ที่หวานน้อยครับ แทนที่เราจะเลือกกินข้าวเหนียวหมู ย่างหรือว่าเป็นข้าวเหนียวไก่ทอดครับผม 2 อาหารกลางวันให้เน้นอาหารโปรตีนที่สูงครับ เพราะว่ามื้อกลางวันก็เป็นมื้ออีกหนึ่งที่สำคัญครับ สำหรับมื้อกลางวันครับ แนะนำให้กินอาหารที่มีแคลอรี่ต่ำครับ แต่ให้โปรตีนสูงเป็นหลักครับ เช่นอกไก่สเต็กไก่ แล้วก็กินคู่กับผักผลไม้ต่างๆครับ แล้วก็เพิ่มไข่ต้มเข้าไปอีกครับ อกไก่เป็นอาหารที่มีไขมันน้อยครับ แถมแคลอรี่ต่ำอีกทั้งครับยังย่อยง่ายอีกด้วยครับ ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักหรือว่าไดเอท ให้มีหุ่นที่ผอมเพรียวครับ 3 ครับ กินอาหารว่าง 2 มื้อต่อวันครับ การกินของว่างระหว่างวันครับจะช่วยระบบการย่อยอาหารได้ทำงานเต็มที่ครับ แต่ของว่างที่ว่านั้นไม่ใช่ขนมขบเคี้ยวที่มีแคลอรี่ที่สูงครับ ควรเน้นกินเป็นผลไม้ครับที่หวานน้อยแก้วมังกรแอปเปิลแคนตาลูป หรือว่าถ้าอยากจะกินของหวานจริงๆก็อยากแนะนำควรเลือกเป็นธัญพืชอบกรอบหรืออัลมอนด์ครับแทนครับ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้เราอิ่มท้องได้นานอีกครับเพื่อนๆ 4. กินอาหารเย็นที่มีแคลอรี่ต่ำ อาหารเย็นถือว่าเป็นตัวสำคัญครับที่ทำให้เราอ้วนได้ง่ายๆเลยครับควรเลือกกินอาหารเย็นที่มีแคลอรี่ต่ำครับโดยปริมาณแคลอรี่ของอาหารมื้อเย็นควรน้อยที่สุด รองจากมื้อเช้าและมื้อกลางวันครับมื้อเย็นเป็นมื้อที่ร่างกายไม่ต้องการพลังงานอะไรมากมายครับแนะนำก็เป็นสลัดผักหรือว่าเป็นปลาเผาปลานึ่งครับ ให้นะครับตัดหรือว่าลดอาหารที่ มีส่วนผสมของแป้งครับ หรือว่าให้ตัดข้าวไปเลยครับเพราะว่าข้าวเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเกิดความอ้วนได้ครับเพื่อนๆทุกคน 5. ลดการกินโซเดียมให้น้อยลงครับ แม้ว่านะครับ เกลือและน้ำปลาครับ หรือว่าเครื่องปรุงทั้งหลายครับจะทำให้รสชาติอาหารมันอร่อยขึ้นแต่การกินโซเดียมมากๆเกินไปครับจะทำให้ตัวของเราบวมได้ง่ายอาหารที่เราปรุงเองก็ควรลดเกลือลดโซเดียมให้น้อยลงครับเพราะว่าการที่เราจะลดความอ้วนครับการบริโภคเกลือหรือว่าของที่เค็มก็สามารถทำให้เรา บวมได้แบบง่ายๆครับเพื่อนๆ 6. ลดการกินน้ำตาลครับเพราะน้ำตาลก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่ทำให้เราอ้วนโดยไม่รู้ตัวครับ เราเครื่องดื่มทั้งหลายครับรวมถึงขนมต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมชานมไข่มุกหรือกาแฟชาใส่น้ำตาลแม้กระทั่งครับสารแทนความหวานต่างๆครับควรกินให้น้อยลงครับเพราะว่าน้ำตาลคือคาร์โบไฮเดรตชนิดหนึ่งครับที่จะถูกแปรเปลี่ยนไปเป็นไขมันสะสมในส่วนต่างๆของร่างกายครับก็เป็นสาเหตุอีกหนึ่งครับที่ทำให้เกิดโรคอ้วนได้ครับเพื่อนๆทุกคน 7. เพิ่มผักในทุกๆมื้ออาหารครับ การที่เรากินผักครับมันจะช่วยดูแลนะครับร่างกายสุขภาพของเราครับรวมถึงครับระบบการย่อยอาหารการขับถ่ายที่ดีครับจะช่วยให้การลดน้ำหนักได้ผลเร็วมากขึ้นครับการเพิ่มผักใบเขียวหรือว่าไฟเบอร์เข้าไปในทุกมื้ออาหารจะช่วยให้ระบบการย่อยอาหารของเราดีขึ้นทั้งยังช่วยให้ระบบการขับถ่ายทำงานได้เป็นระบบมากขึ้นอีกด้วยครับเพื่อนๆถ้าระบบย่อยดีขับถ่ายดีครับก็จะทำให้เราผอมเร็วได้อีก ด้วยครับเพื่อนๆทุกคน 8. ขยับร่างกายให้บ่อยๆ ตัวช่วยที่ให้ลดความอ้วนได้เร็วครับคือการออกกำลังกายเพราะช่วยเผาผลาญไขมันที่สะสมอยู่ในร่างกายของเราได้ครับยิ่งเราอ้วนอยู่แล้วเราก็ต้องยิ่งเอาออกด้วยการออกกำลังกายครับให้ออกกำลังกายอย่างต่ำวันละครึ่งชั่วโมง 1 อาทิตย์ออกกำลังกายให้ได้ 5 วันครับเป็นอย่างต่ำโดยการ cardio สลับการเล่น weight training ครับจะเผาผลาญไขมันได้ดีครับจะทำให้เราร่างกายทุกส่วนของเรากระชับไปด้วยครับเพื่อนๆทุกคน